คุณเคยนั่งทานอาหารเช้าพร้อมข้าวผัดหอมๆสักจานไหม แต่จู่ๆก็รู้สึกได้ว่าตาพร่ามัว มองอะไรก็เหมือนหมอกลง หรือพลิกตัวไปมาทุกคืน นอนไม่หลับ ตื่นมาเหนื่อยเหมือนโดนรถบรรทุกทับ พฤติกรรมในชีวิตประจำวันอย่างการกินเนื้อสัตว์มากเกินไป เล่นโทรศัพท์ดึกๆ หรือเลี่ยงผักราคาถูก อาจกำลังทำร้ายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราจะมาเผยสามอาหารราคาถูกสุดๆ หาซื้อง่ายตามตลาดทั่วไทย ช่วยให้ดวงตาของคุณสว่างไสวเหมือนไฟหน้ารถ เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง และหลับสนิทเหมือนเด็กทารก พร้อมสำรวจหรือยัง แสดงความคิดเห็นว่า พร้อม เราไปเริ่มกันเลย
หนึ่ง ไข่ไก่ซุปเปอร์ฟู้ดใกล้ตัว คุณเคยยืนอยู่ในตลาดกลางคืนที่คึกคักในเชียงใหม่ มองแผงขายไข่เจียวหอมๆ หรือส้มตำหน้าไข่ต้มสีเหลืองทองบ้างไหม ในประเทศไทย ไข่ไก่ไม่เพียงแต่เป็นอาหารที่คุ้นเคยจากบ้านสู่ตลาดเท่านั้น แต่ยังเป็นซุปเปอร์ฟู้ดราคาประหยัดที่หาซื้อได้ง่ายทุกที่ ตั้งแต่ตลาดสดร้อยเอ็ดไปจนถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตในกรุงเทพ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายของไข่ไก่นั้น แท้จริงแล้วคือขุมทรัพย์แห่งสารอาหารที่ช่วยให้ดวงตาสดใส สมองแจ่มใส และหัวใจแข็งแรง ลองมาดูกันว่าทำไมไข่ไก่จึงควรค่าแก่การเป็นฮีโร่ของครัวไทย และวิธีการใช้ไข่ไก่ให้มีสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวัน
ไข่ไก่คืออะไร และอะไรที่ทำให้ไข่ไก่มีความพิเศษ ไข่ไก่เป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทย ตั้งแต่ต้มยำไข่ไก่ต้ม ข้าวผัดไข่ดาว ไปจนถึงส้มตำรสจัดจ้านที่เสิร์ฟพร้อมไข่ต้ม แต่ไข่ไก่ไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นโรงงานผลิตสารอาหารตามธรรมชาติอีกด้วย ไข่ไก่แต่ละฟองประกอบด้วย
โปรตีนคุณภาพสูง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและซ่อมแซมเซลล์ ซึ่งจำเป็นสำหรับคนไทยที่ทำงานหนัก เช่น เกษตรกรหรือคนขับ รับ ไขมันดีให้พลังงานที่ยั่งยืน ไม่ทำให้น้ำหนักขึ้นหากรับประทานอย่างเหมาะสม วิตามินมากมาย รวมถึงวิตามิน เอ บี สอง บี ห้า บี สิบสอง ดี อี เค ช่วยเสริมสร้างสายตา กระดูก ข้อต่อ และระบบภูมิคุ้มกัน แร่ธาตุที่อุดมไปด้วย เช่น ฟอสฟอรัส ซีลีเนียม แคลเซียม สังกะสี ช่วยสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของร่างกาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไข่ไก่มีโคลีน ซึ่งเป็นสารอาหารลับที่น้อยคนนักจะใส่ใจ โคลีนช่วยให้สมองทำงานได้อย่างราบรื่น เสริมสร้างความจำ และปกป้องจอประสาทตาจากความเสียหายที่เกิดจากแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์หรือแสงแดดจ้าในประเทศไทย ไข่ไก่หนึ่งฟองมีโคลีนมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ซึ่งตอบสนองความต้องการเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการในแต่ละวัน
ทำไมไข่จึงสำคัญสำหรับคนไทย ในประเทศไทย ชีวิตที่วุ่นวายทำให้หลายคน โดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศในกรุงเทพ หรือคนขับรถตุ๊กๆในภูเก็ต มักประสบปัญหาเกี่ยวกับดวงตา ตั้งแต่อาการตาพร่ามัวจากการจ้องหน้าจอนานเกินไป ไปจนถึงอาการเมื่อยล้าของดวงตาขณะขับรถบนถนนที่พลุกพล่านในตอนกลางคืน การสูญเสียการมองเห็นที่เกี่ยวข้องกับอายุเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน ไข่มีลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงสองชนิดที่สะสมอยู่ในจอประสาทตา ช่วยปกป้องดวงตาจากโรคร้ายแรงต่างๆ เช่น ต้อกระจกและโรคจอประสาทตาเสื่อม การศึกษาหนึ่งพบว่าการรับประทานไข่วันละสองฟอง เป็นเวลา หก สัปดาห์ สามารถเพิ่มระดับลูทีนในดวงตาได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้มองเห็นได้ดีขึ้นและลดความเสี่ยงของโรคตาที่เกี่ยวข้องกับอายุ
ยิ่งไปกว่านั้น การรับประทานอาหารทอดๆ อย่างเช่น ผัดไทยหรือหมูปิ้ง หมูย่าง ในปริมาณสูง ยังช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ซึ่งส่งผลต่อหัวใจ นอกจากนี้ ไข่ยังช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในคนไทย เนื่องจากพฤติกรรมการรับประทานเนื้อแดงและอาหารแปรรูปเป็นจำนวนมาก ยิ่งไปกว่านั้น โคลีนในไข่ยังช่วยให้ตับกำจัดสารพิษ ช่วยให้คุณรู้สึกเบาสบายและตื่นตัวมากขึ้นหลังจากกินมากเกินไป ในเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลสงกรานต์ อยากมีหัวใจที่แข็งแรงและดวงตาที่สดใสเพื่อเพลิดเพลินกับชีวิตที่สดใสของประเทศไทยหรือไม่ ไข่คือคำตอบ ขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมไข่สามฟอง ควรเป็นไข่สดจากตลาดท้องถิ่น ตอกไข่ใส่ชาม ขั้นตอนที่สอง เติมน้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนชา หรือน้ำมันมะกอก ซึ่งเป็นที่นิยมมากในประเทศไทย เพื่อเพิ่มการดูดซึมวิตามิน เอ ดี และ อี ขั้นตอนที่สาม เติมเกลือทะเล หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา และน้ำซุปต้นหอม สองช้อนโต๊ะ หรือน้ำเปล่าหากไม่มีต้นหอม คนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สี่ ตั้งกระทะเทฟลอนให้ร้อน ใส่น้ำมันมะพร้าวเล็กน้อย เทไข่ลงไปแล้วทอดให้บาง ใส่ต้นหอมสับลงไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มรสชาติและเพิ่มวิตามิน เอ ขั้นตอนที่ห้าม้วนไข่ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ รับประทานกับข้าวกล้องหรือสลัดใบเตย เมนูที่คุ้นเคยในไทย หมายเหตุ รับประทานไข่ สองถึงสาม มื้อต่อสัปดาห์ หลีกเลี่ยงการรับประทานหากคุณมีนิ่วในถุงน้ำดี ท้องเสีย หรือมีไข้สูง ตรวจสอบ ไข่มีสีน้ำตาลทอง มีกลิ่นหอมของต้นหอม ไม่ไหม้ คุณจะรู้สึกอิ่มนานขึ้น และรู้สึกตัวมากขึ้นหลังรับประทานอาหาร ปกติคุณปรุงไข่ยังไง ทอด ต้ม หรือทำอะไรพิเศษพิเศษบ้าง มาแชร์กันในคอมเมนต์นะ
สอง แอปเปิลแดงเคล็ดลับการล้างพิษและการนอนหลับที่ดี แอปเปิลแดงคืออะไร และมีอะไรพิเศษ แอปเปิลแดงแห้งหรือที่รู้จักกันในชื่อชะอมแดงในภาษาไทย เป็นผลไม้ที่คุ้นเคยกันดีในอาหารไทยและยาพื้นบ้าน คุณอาจพบอินทผลัมแดงในชาสมุนไพรที่ขายตามวัดโพ หรือในขนมหวานตามเทศกาลต่างๆ เช่น ลอยกระทง อินทผลัมแดงแต่ละลูกอุดมไปด้วยสารอาหารคุณค่าทางโภชนาการที่น่าประทับใจ
วิตามินมากมาย วิตามินซี เสริมภูมิคุ้มกัน บี หนึ่ง บี สอง บำรุงประสาท และวิตามินเอเล็กน้อย แร่ธาตุจำเป็น โพแทสเซียม แมงกานีส และโซเดียม ช่วยควบคุมความดันโลหิต และปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต สารประกอบจากพืชอันทรงคุณค่า ฟลาโวนอยด์ ซาโปนิน และโพลีแซคคาไรด์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ ช่วยผ่อนคลายระบบประสาท เสริมสร้างความจำ และปกป้องร่างกายจากภาวะเครียดออกซิเดชัน ใยอาหารธรรมชาติ ช่วยในการย่อยอาหาร เสริมสร้างสุขภาพลำไส้ เหมาะสำหรับคนไทยที่มักรับประทานอาหารรสจัด เช่น ส้มตำ หรือลาบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แอปเปิลแดงมีซาโปนิน ซึ่งเป็นสารระงับประสาทตามธรรมชาติ ช่วยให้นอนหลับสนิท และลดความเครียด เพียงแค่ดื่มชาแอปเปิลแดงอุ่นๆ สักแก้วทุกคืน คุณจะรู้สึกผ่อนคลายราวกับกำลังล่องลอยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ทำไมแอปเปิลแดงจึงสำคัญต่อคนไทย ในประเทศไทย วิถีชีวิตที่เร่งรีบในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพหรือเชียงใหม่ ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนตลอดทั้งปี ทำให้หลายคนต้องเผชิญกับอาการนอนไม่หลับปวดศีรษะ หรืออ่อนเพลียเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดจตุจักร พนักงานออฟฟิศในย่านสุขุมวิท หรือแม้แต่พระสงฆ์ที่เข้าวัดปฏิบัติธรรม ต่างก็ประสบปัญหานี้ แอปเปิลแดงเป็นทางออกจากธรรมชาติที่ช่วย
การนอนหลับที่ดีขึ้น สารซาโปนินและฟลาโวนอยด์ในแอปเปิลแดงช่วยผ่อนคลายระบบประสาท ลดความเครียด และช่วยให้คุณนอนหลับสนิทยิ่งขึ้น ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน หรือเข้าร่วมเทศกาลที่คึกคักอย่างสงกรานต์ ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต สารประกอบอย่างโพแทสเซียมและฟลาโวนอยด์ช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ลดอาการปวดหัว วิงเวียน และอาการผิดปกติของระบบการทรงตัว ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในคนไทยวัยกลางคน ปกป้องหัวใจ สารต้านอนุมูลอิสระในแอปเปิลแดงช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ป้องกันการสะสมของคราบพลัคในหลอดเลือดแดง และลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งเมื่ออาหารไทยมักนิยมรับประทานของทอด เช่น ผัดไทย หรือข้าวเหนียวหมูปิ้ง การป้องกันมะเร็ง งานวิจัยบางชิ้นแสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากแอปเปิลแดงมีความสามารถในการยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเม็ดเลือดขาว ด้วยสารประกอบฟีนลิกที่มีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้แอปเปิลแดงยังช่วยชำระล้างร่างกาย ลดสารพิษที่สะสมจากการรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพหรือการสัมผัสฝุ่นละอองในเมืองใหญ่ คุณอยากตื่นขึ้นมาทุกเช้าด้วยความสดชื่น จิตใจแจ่มใสและหัวใจที่แข็งแรง เพื่อดื่มด่ำกับความงามของดินแดนแห่งวัดทองหรือไม่ แอปเปิลแดงคือกุญแจสำคัญ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ซื้อแอปเปิลแดงแห้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมที่ตลาด หรือซูเปอร์มาร์เก็ต เลือกแบบบริสุทธิ์ไม่เติมน้ำตาล ขั้นตอนที่ สอง ล้างแอปเปิลแดงด้วยน้ำอุ่นผสมเกลือเล็กน้อย เพื่อขจัดสิ่งสกปรก ผ่าครึ่งและเอาเมล็ดออก ขั้นตอนที่ สาม เตรียมขิงสด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เป็นที่นิยมมากในประเทศไทย ล้าง เก็บเปลือกไว้ สับละเอียด ขั้นตอนที่ สี่ บดขิงกับน้ำ สามร้อย มิลลิลิตร กรองน้ำ นึ่งแอปเปิลแดงประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วบดกับน้ำขิง ขั้นตอนที่ ห้า ต้มส่วนผสมด้วยไฟอ่อนจนข้น ปิดเตา พักให้เย็น เติมน้ำผึ้งป่า หรือน้ำตาลกรวด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ขั้นตอนที่ หก เก็บในขวดแก้ว แช่เย็น ใช้ภายใน หนึ่ง เดือน ผสมส่วนผสม หนึ่ง ช้อนชากับน้ำอุ่น สองร้อย มิลลิลิตร ทุกวัน ดื่มก่อนนอน หมายเหตุ ห้ามใช้หากคุณมีแผลในปาก ท้องผูกอย่างรุนแรง หรือเป็นโรคลมแดดควรพัก เจ็ด วันหลังใช้ทุก หนึ่ง เดือน จุดตรวจ ส่วนผสมจะมีสีน้ำตาลแดง มีกลิ่นหอมของขิงและน้ำผึ้ง คุณจะรู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับได้ดีขึ้นหลังจากหนึ่งสัปดาห์
สาม ฟักทอง ราชาแห่งสุขภาพหัวใจและสายตา ฟักทอง ฟักทอง เป็นดาวเด่นในอาหารไทย เช่น แกงฟักทอง หรือแกงฟักทองหวาน ฟักทองอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ วิตามินซี อี โพแทสเซียม และใยอาหาร ซึ่งช่วยปกป้องดวงตา หัวใจ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน คนไทยจำนวนมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุมักเผชิญกับความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูงและสายตาสั้น เนื่องจากรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงและขาดผัก ฟักทองช่วยควบคุมความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม ช่วยให้ดวงตาสดใสและหัวใจแข็งแรง ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมฟักทอง ห้าร้อย กรัม เลือกฟักทองไทยที่มีรสหวานตามธรรมชาติปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนที่สอง นึ่งฟักทองเป็นเวลา หก นาที เพื่อคงคุณค่าสารอาหาร ขั้นตอนที่สาม เตรียมกระเทียมสับสามกลีบ กระเทียมไทยมีกลิ่นหอมและหาได้ง่าย ขั้นตอนที่สี่ ตั้งกระทะให้ร้อน ผัดกระเทียมกับน้ำมันมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ฟักทองลงไป คนให้เข้ากันประมาณหนึ่งนาที ขั้นตอนที่ห้าเติมเกลือทะเล หนึ่งทับสอง ช้อนชา และต้นหอมซอย หรือผักชีไทย เล็กน้อย คนต่ออีก สามสิบ วินาที ปิดเตา ขั้นตอนที่หก รับประทานคู่กับข้าวกล้อง หรือเป็นเครื่องเคียงในอาหารไทย รับประทาน สองถึงสาม มื้อต่อสัปดาห์ หมายเหตุ อย่ารับประทานมากเกินไปเพื่อป้องกันอาการท้องอืด เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย รวมถึงเด็ก เคล็ดลับ เมนูฟักทองมีกลิ่นหอมนุ่ม ไม่มันเยิ้มเกินไป คุณจะรู้สึกเบาสบายและกระปรี้กระเปร่าหลังรับประทานอาหาร คุณชอบเมนูฟักทองไทยเมนูไหนมากที่สุด แกง แกงหวาน หรือผัด แสดงความคิดเห็นได้เลย
เราได้ค้นพบ สาม อาหารสุดประหยัด หาง่ายสุดๆ ได้แก่ ไข่ไก่ แอปเปิลแดง และฟักทอง ซึ่งเป็นฮีโร่ที่ช่วยให้ดวงตาสดใส เลือดลมไหลเวียนดี นอนหลับสบาย และอายุยืนยาว ลองนำไปปรับใช้วันนี้เพื่อสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลง คุณจะเริ่มต้นเมนูไหน ไข่ดาวผัดต้นหอม ชาแอปเปิลแดง หรือฟักทองผัดกระเทียม แสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันกันได้เลย หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์ และสมัครเป็นสมาชิกช่องเพื่อรับเคล็ดลับเพิ่มเติม